สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเชฟโจ วันนี้ผมจะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลี ของผม รสคาโบนาร่า ชีสเยิ้มเยิ้มไม่เยิ้มหรอก ที่สองของเด็กกระโปรงแถวบ้านผมเอง สวัสดี
ครับ
ครับวันนี้ อยู่กับเชฟโจ จะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลี นี่ มาม่าเผ็ดเกาหลีคาโบนาน่า เชฟ อันนี้ ของพี่ ชื่อเจ็บ รสตับโปกี้ ไม่อร่อยหรอก
เคยกินเหรอ
ไม่เคยเจอกัน แล้วทำขายด้วย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับชินโจ หรือว่าเชฟโจ วันนี้อยู่กับรายการทำอาหารนะครับ อย่างแรกก็คือ ของผมเอง อร่อยที่สุดในโลกสวัสดีครับวันนี้อยู่กับชินโจหรือเชฟโจนะครับ อย่างแรกนะครับ วันนี้ผมจะ อย่างแรกนะครับวันนี้ ไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับชินโจหรือ เชฟโจ วันนี้ผมจะมาทำ มาม่าเผ็ดเกาหลี ของผม มาม่าเผ็ดเกาหลีคาโบนาร่า
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย
อันนี้ ของคนที่ชื่อว่าจิ๊บ ใครไม่รู้ไม่อร่อยเลยอันนี้รสนี้รสโกปิโก้นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เทป๊อกกี้
ไม่ใช่
อ่านว่าอะไร
อ่านสิ
ตอโปกี้
อ่าน เออ ไหนขอดูหน่อย
วัน เดี๋ยว ไปดูกันขั้นตอนการทำของพี่จิ๊บเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับชินโจหรือว่าเซฟชินโจ นี้ผมจะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ นี่คือมาม่าเผ็ดเกาหลีคาโบนาร่า ของผมเองอร่อยที่สุดในโลก อร่อยแน่ อันที่สอง ของคุณที่ชื่อว่าจิ๊บนะครับคุณจิ๊บ เขาซื้อรส โกปิโก้มานะครับ
ไม่ใช่
โตปิโต้นะครับ
ไม่ใช่ อ่านดีๆไม่ใช่
โทโบโต้นะครับ โทโบกี้นะครับ
เออ
นี่ ไม่อร่อยเลย
เคยกินเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว ผมว้าไปตอนทำเสร็จเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาม่าเกาหลีของพวกเราอันนี้ของพี่จิ๊บอันนี้ของผมเอง เนี่ยครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับมาม่าเกาหลีของผมกับของพี่จิ๊บนะครับ แล้วก็มีไข่เขาเรียกไข่ลวก ไม่ถึงกับลวก ดิบๆอะครับกึ่งสุกกึ่งดิบอร่อย
ไหนคนของโจ
เดี๋ยวก็คนนะ ไม่เจ็บหรอก
อะไรคือไม่เจ็บ
พ่อ คนแบบน่าเกลียดมาก
จะได้กินไหมวันเนี้ย
ทำ100 ปีนะครับ คนทำอ่ะ ใครไม่รู้ เสร็จแล้วครับ คน
เดี๋ยวลองชิม เผ็ดเผ็ด
โอ้โหมันยังเป็นกองอ่ะ ขอตัวคนแป๊บนะ มา
เสร็จแล้ว ไหนกิน
มา
หมูสปาเกตตี้ เผ็ดไหม น้ำ
คนแล้วผมคนของพี่จิ๊บก่อนค่อยกินนะ
<laughs> เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว
โอ้
ทำไมนะ
คนเลยของพี่จิ๊บไม่อร่อยอะโจ๊กอ่ะ
โจว่าด้วย เผ็ดเผ็ด หัวร้อนหัวร้อน แปลว่าของโจผ่านอร่อยใช่ไหม ไหนชิมของพี่ดิ ชิมของพี่ด้วย เนี่ยอันเนี้ย เร็ว
ผมว่าไม่ค่อยอร่อยหรอก
รู้ได้ไง
ไม่เหลือคอยดู จริงด้วย
รสชาติเป็นไง
ผัดฉ่า
ผัดชา
คล้ายๆ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด นี่คือสภาพล่าสุด
ครึ่งทางครับ
ยังไม่หมดอีก
โคตรอร่อย แต่โคตรเผ็ดเลยอะ
คือน้ำหมดไปแล้วขวดหนึ่งใช่ไหม และไข่ตอนนี้ก็คือเหลือฟองเดียว
เหลือหนึ่งฟองเดียว
สุดยอด ไปกินต่อ ใกล้หมดแล้ว
ไข่ช่วยได้เยอะ
ทำไมกินไข่มันจะช่วยทำอะไร
ไข่เผ็ด
แก้เผ็ดเหรอ
โอ้โห เหลือเท่าดีแล้วนะคะ นี่ของพี่ น้อยกว่า โหดเกิน
อ๋อพี่ต้องหมดก่อน โจมันกัด
เออจุกว่ะ
ก็คือโจกินไข่คนเดียวไปหมดเลย แต่ว่าเส้นมาม่าพี่เยอะกว่านะ
ไอ้โม
เฮ้ยจริงๆคือตอนแรกเส้นมาม่าพี่เยอะกว่า
หมูตลอด
เฮ้ยไม่โม้อันนี้จริงๆ
หมู
เฮ้ย เอาปะล่ะคำสุดท้าย ยัดไปหมด
ก็
ทีเดียว
ลูกอ้อย
เฮ้ย โอเคปะ โอเค
เดี๋ยวดิขี้โกง
รู้คำสุด ไม่เกี่ยวว่าก็ พี่ต้องหมดก่อนเพราะว่าพี่กินเก่งกว่าโจอยู่แล้ว
อย่าไอ้อ้วน
เฮ้ย ตอนนั่งลงมา
ไอ้อ้วน
มานั่งข้างล่าง เดี๋ยว
อ้อ
นั่งดีๆครับ นั่งดีๆ โจมันเตี้ยนะเดี๋ยวต้องนั่งข้างๆ
ไม่ไหวจะอ้วก
เออกินไข่แล้ว ให้กดถ่ายใหม่ไหมเนี่ยถ้างั้นน่ะถ่ายใหม่เหรอ ยอมแพ้
ยอมแพ้ ผมขอยอมแพ้ในการแข่งขันครั้งนี้เพราะผมมันอ่อน
โจมันกะ กินมาม่าก็ไม่หมด
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย